พืชเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือไผ่หวานไร้กอญี่ปุ่นนะคะกำลังฮิตขายดิบขายดีแบบแย่งกันซื้อไม่พอขายเลยค่ะ คุณยายไม่ได้ขายเองนะคะ แต่คุณยายก็มีความรู้ในเรื่องของลักษณะไผ่แท้นะคะ ถ้าเป็นของแท้เขาจะมีขนงอกออกมาตรงขั้วใบ เป็นขนแมวนะคะ หรือหนวดแมว ตรงโคนของใบจะมีขนหนวดแมวงอกออกมาชัดเจนเลยค่ะ สังเกตนะคะ จะได้ไม่โดนหลอก เพราะว่าราคาเขาแพงมากในช่วงนี้กำลังฮิตกันเลยค่ะ และช่วงขายดิบขายดีนี้ก็จะมีคนหัวใสฉวยโอกาส เอาไผ่ธรรมดามาขายให้พวกเรานะคะ เราต้องดูให้เป็น ต้องมีหนวดแมวนะคะ ดูให้ดีๆด้วยตรงโคนใบค่ะ